ข้อมูลประเด็นเมื่อช่วงเช้านี้เองที่ที่มีการให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่ลงการเมืองแล้ว ตรงนี้ยังไงฮะนายกฮะรู้สึกยังไงฮะนายก
ไม่เล่นอะไรอีกแล้ว
ครับ
ครับผมแค่นั้นเอง
ยัง
เห็นว่าตอนนี้ชาว
ครับ
ยังไง
หาดใหญ่มีการล่ารายชื่อ
ครับก็ไม่เป็นไรครับ
ในการถอดถอนตำแหน่งท่าน
ครับไม่เป็นไรครับ
เห็นว่า
คือจะแค่สมัยนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ หรือว่า
ไม่เล่นอะไรละ
จะลาออกก่อนถึงเวลา
ไม่
นายกครับมีมีประชาชนเขาถามว่าเออแล้วจะลาออกไปเลี้ยงหลานเมื่อไหร่อะไรยังไงอะครับ
ดูก่อนครับ ครับค่อยว่ากันครับสวัสดีครับ
หรือว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนอยู่ครับ
นายก นายกชาวหาดใหญ่เขาเตรียมตัวที่จะขับไล่นายกช่วงสัปดาห์หน้านี้นายกมอง
ครับทำให้งานเสร็จ
กังวลใจยังไงบ้าง
ยังไงในเรื่องนี้กังวลใจอะไรไหมฮะ
ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็เราไม่เล่นอะไรกันแล้ว
เสียกำลังใจในการทำงานไหมคะท่าน
ครับ
เสียกำลังใจในการทำงานไหม
ก็เต็มที่แล้วครับ เต็มที่จริงๆ
ยังยังทำงาน
เต็มที่
กับตำแหน่งระยะเวลาที่เหลืออยู่ใช่ไหมฮะ
เอาทำที่ให้ดีที่สุดครับ
เราเรากังวลไหมคะ
ณวันนี้อยากบอกอะไรกับประชาชนชาวหาดใหญ่บ้างคะ
ผมทำผมทำเต็มที่แล้วครับ ได้แค่นี้ครับ
เรากังวลไหมคะ ถ้าเราถูกฟ้องร้อง
ก็แล้วแต่อะไรจะเกิดครับผมนะเพราะเต็มที่แล้วครับ
นายกมันจะอยู่ครบวาระไหมครับ หรือว่าจะลาออกกลางคันไหมครับที่นายก
ผู้อุดม
โอ๊ย
นายก